ลำนำวิหคสวรรค์ตอนที่216ซือหมิ่นซาบซึ้งตื้นตันใจยิ่งนักที่เฮอตียอมตอบตกลงออกไปพบเจ้านายของนางในยามวิกาล นางเดินนำหน้าองค์ชายต่างรัฐกลับเรือนอย่างเร่งร้อนแล้วรายงานเบาๆเมื่อมาหยุดอยู่ตรงหน้าประตูห้อยมูลี่ องค์หญิงองค์ชายเฮอตีเสด็จแล้วเพคะ เห็นได้ชัดว่าคนข้างในกำลังรอด้วยความกระวนกระวายจึงได้รีบตอบทันทีเชิญเสด็จเข้ามาข้างในเลยเพลานี้หน้าสิวหน้าควานไม่ต้องสนใจจารีตประเพณียุ่มยิ้มหรอกเพคะองค์ชายเชิญเสด็จเพคะในเมื่อแม้แต่องค์หญิงช้างหลิวยังไม่ถือก็ยิ่งไม่มีความจำเป็นให้เฮอตีสำรวมตัวแต่ไหนแต่ไรเขาก็ไม่เคยสนใจใยดีข้อบังคับกฎเกณฑ์ใดๆอยู่แล้วร่างสูงใหญ่เดินตามสมินเข้าไปในอาณาเขตต้องห้ามของพระชายา ในองค์ชายรัฐถงอย่างไม่สะทกสะท้านพอเดินลอดมุลี่เข้าไปก็เห็นองค์หญิงฉางหลิวที่เอนตัวครึ่งนั่งครึ่งนอนบนเตียงพยายามลุกขึ้นมานั่งอย่างทุลักทุเล ประสานมือให้เขาด้วยอาการอ่อนแรงก่อนจะพูดเบาๆลำบากองค์ชายแล้วที่ต้องทูลเชิญเสด็จในยามดึกดื่นเที่ยงคืนเช่นนี้เป็นเพราะมีเรื่องจำเป็นเร่งด่วนจริงๆคราบน้ำตาที่ยังปรากฏให้เห็นทำให้ใบหน้านั้นดูงดงามเปราะบางยิ่งนักหากผู้ชายทั้งโลกมาเห็นภาพหญิงสาวอ่อนแอไร้ที่พึ่งพิงเช่นนี้เข้า9 ใน 10เป็นต้องรู้สึกเวทนาอาดูร แต่น่าเสียดายที่ชีวิตนี้เฮอตีสะกดคำว่าเวทนาอาดูรไม่เป็นต่อให้เขาเกิดความรู้สึกเช่นนั้นขึ้นมาในใจเสี้ยวเล็กๆกันน่ากลัวว่าจะไม่มีวันยอมให้เปลืองเปล่าไปกับช้างเหลียวอย่างแน่นอนเฮอตีเลือกนั่งลงบนเก้าอี้ที่ดูน่าสบายอย่างไม่กลัวเสียมารยาทและเอ่ยปากอย่างตรงไปตรงมา ดีมากเมื่อต่างฝ่ายต่างก็รู้ว่าเวลานี้ดึกมากแล้วก็ไม่ต้องกระบิดกระบวนทักทายตามมารยาทให้เสียเวลามาก็เรื่องกันเลยจะดีกว่าสำหรับจางเหลียวที่ถูกปัญหานานนับประการรุมเร้าแล้วคำพูดวางเขื่องไร้มารยาทเฮอตีกับรุ่นหูไม่ต่างจากถ้อยคำปลอบประโลมของนางคิดกับตัวเองอยู่ในใจองค์ชายเฮอตีผู้นี้ผิดกับชิงหลีจริงๆดูสมเป็นคนที่จะทำการใหญ่ท่าทางนางจะขอคำปรึกษาถูกคนแล้วช้างหลิวส่งสัญญาณเล็กน้อยนางกำนันคนสนิทผู้มีไหวพริบฉับไวรีบประคองจดหมายรับส่งให้เหอตีทันทีเหอตีเป็นคนระดับไหนเพียงแค่รับจดหมายมากวาดตาอ่านคร่าวๆเข้าใจโดยกระจ่างแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่อ่านจดหมายจบเขามีอารมณ์จะเล่นบกโศกแสดงความเห็นอกเห็นใจหญิงช้างหลิวตรงข้างบนน้ำเสียงเฉยเมย แค่ดูจากจดหมายลับฉบับนี้อย่างเดียวเราก็แน่ใจได้แล้วว่าเรื่องที่หมิงอ๋องถูกพิษไปครึ่งหนึ่งเป็นแผนของตาอ๋องแห่งหลีองค์หญิงทรงคิดจะตอบจดหมายให้ทางรัฐหลีหรือไม่ ช้างหลิวเองก็ยังมืดแปดด้านดังนั้นจึงได้เชิญเฮอตีมาปรึกษาหารือกันที่นี่นางนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วเอ่ยเรียบเรียบเคียงเคียงรัฐตีกับรัฐหงอยู่ห่างกันมากใช่ส่งข่าวถึงกันได้ง่ายๆดูถ้าจุดประสงค์ของจดหมายฉบับนี้ จะมีเพียงแค่หม่อมฉันทำตามคำบงการของต้าอ๋องแห่งหลีก็คือปิดเรื่องดอกเวินล้านเป็นความลับกับหมิงอ๋องเท่านี้ก็จะรักษาพระชนเสด็จพ่อไว้ได้เห็นได้ว่าทางรัฐตียังไม่รู้ว่าหมิงอ๋องรู้เรื่องต้นบนหลังหมดแล้วถ้าหากหมิงอ๋องยอมช่วยหม่อมฉันรักษาความลับแซงทำเป็นไม่รู้อินโนอินเอหม่อมฉันก็ได้ตอบจดหมายกลับไปเพื่อประวิงเวลาไว้สักระยะหนึ่งเฮอตีแค่ยิ้มเย็นชาองค์หญิงทรงคิดเตือนเสียเหลือเกินถ้าอองแห่งหลีเป็นคนที่หลอกง่ายถึงเพียงนั้นเชียวหรือมีหนำซ้ำนอกจากหมิงอองกับพวกเราแล้วยังมีองครักษ์อีกเป็นขยงเรื่องต้นเวินหลัน แล้วองค์หญิงจะทรงมั่นพระทัยได้อย่างไรเล่าว่าพวกเขาจะไม่แพร่งพรายเรื่องนี้ออกไปเรื่องอื่นไม่ต้องพูดถึงหรอกต่อให้หมิงอ๋องยอมช่วยเหลือองค์หญิงจริงแต่หรงเทียนจะต้องสืบสาวราวเรื่องตู้เฟิงตัวปลอมจนถึงที่สุดแน่ทันทีที่การสืบค้นเริ่มต้นก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเรื่องแดงแล้วเช่นนี้ยังจะปิดบังผู้ใดอีกช้าเร็วอย่างไรต้าอ๋องอย่างนี้ก็ต้องระแคะระคายเรื่องนี้อยู่วันยังค่ำต่อให้องค์หญิงทรงปลดกระทวงเวลาได้แค่ไม่กี่วันทันทีที่พบว่าองค์หญิงทรงเล่นลูกไม้ต้าอ๋องแห่งหลีจะต้องปลิดพระชนพระบิดาขององค์หญิงเพื่อระบายความแค้นอย่างแน่นอน ช้างหลิวอุตสาห์คิดหาแผนถ่วงเวลาออกอย่างยากเย็นแต่กลับถูกเฮอตีทำลายความหวังให้แหลกสลายด้วยถ้อยคำไม่กี่ประโยคนางเอ๋ยด้วยเสียงหวาดผวาองค์ชายตรัสได้ถูกแล้วแต่เพลานี้หม่อมฉันหาแผนรับมือกับต้าองค์แห่งนี้ได้เพียงแผนนี้เท่านั้นหามาแล้วเสร็จพ่อก็จะส่ง ซือหมินช่วยอ้อนพรสตรีอย่างเราตามกลพวกนี้ไม่ทันได้แต่หวังองค์ชายช่วย ทรงช่วยชี้แนะด้วยเฮอตีพูดยิ้มยิ้ม เรื่องเช่นนี้ยังคิดให้เสียเวลาอีกทำไมทางออกมีเพียงแค่สองทางเท่านั้นช้างเร็วรีบบอก องค์ชายโปรดตัดมาทางแรกองค์หญิงต้องทรงมีอำนาจมากพอโดยต้องเร่งเดินทางกลับไปเจ้าเป่ยไปช่วยพระบิดาแล้วฉวยโอกาสนี้บทขยี้ทั้งฝานเจรหลีให้ย่อยยับเวลาผู้ชายทำอะไรต้องเอาความแข็งแกร่งมาเป็นตัวตัดสินใครแข็งแกร่งกว่านั้นคนนั้นถึงจะเป็นผู้ชนะช้างหลิวกับซือหมิงกำลังกัดกุ้มเต็มกำลังไม่เตรียมตัวเตรียมใจว่าเฮอตีจะมีคำพูดมา พูดเล่นในเวลาเช่นนี้พวกนางฟังและแทบจะโกรธจนลมจับแต่บรรดาสามคนที่นั่งด้วยกันเฮอตีเป็นคนที่มีประสบการณ์ต่อกรกับคนอื่นมากสุดแล้วช้างหลิวจึงจำต้องข่มอารมณ์อ้อนวอนขอคำชี้แนะต่อไปหนทางที่สองเล่า ทางที่สององค์ชายองค์ชายองค์ชายทรงอยู่ที่ใดคำพูดที่ถูกเพิ่งถูกเอ่ยออกมาไม่กี่ประโยคของเฮอตีถูกขัดจังหวะลงกลางคันเสียงเรียกทำให้เขากระโจนพรวดขึ้นมาราวกับเสือดาวหนุ่มและแหวกมะลิออกไปตะโกนถามคงนิ้วมีข่าวของข้าศึกหรือเพราะคุ้นกับชีวิตที่อาจตายได้ทุกเวลาของโจรสลัดและเคยชินกับการรายงานข่าวอย่างกระทันหันของลูกน้องคนสนิทเขาจึงถามเกี่ยวกับข่าวข้าศึกโดยสัญชาตญาณทว่ายังดูสงบเยือกเย็นยิ่งนักคงเหลียวรีบวิ่งเข้ามาอย่างร้อนใจแล้วกระหืดกระหอบรายงานทั้งที่ยังยืนไม่เต็มเท้าแย่แล้วพยากาเกิดเรื่องกับผู้ชายในกระหม่อมได้สั่งให้คนสีหน้าสุขุมของผู้เป็นนายเปลี่ยนไปตั้งแต่ยังพูดไม่ทันจบเฮอตีทิ้งอื่นเอาไว้ข้างหลังส่วนตัวเองก็วิ่งพรวดพลาดลงบันไดรีบร้อนกลับไปยังเรือนรับรองที่จือเยียนอยู่ในเวลานี้อย่างรวดเร็วราวกับลูกธนู เฮอตีเป็นคนทำอะไรคล่องแคล่วว่องไวก็กลับมาถึงเรือนรับรองภายในเวลาไม่กี่อึดใจเงื้อเท้าถีบประตูดังโครมและปากก็ตะโกนเรียกจือเยียนจือเยียนตอนก่อนจะออกไปในห้องมีเพียงแค่จือเยียนที่ขับจับตัวไปไหนไม่ได้เวลานี้กลับเพิ่มองครักษ์คนสนิทมา 3-4 นายแต่ละคนเหงื่อแตกเต็มหน้าผากด้วยความร้อนใจขณะพยายามช่วยกันกดร่างของจือเยียนให้ดิ้นพลาดพลาดอยู่บนพรมเอาไว้องค์ชายองค์ชายเสียงประตูที่ถูกถีบเข้ามาทำให้คนหันควับไปมองด้วยความตกตื่นก่อนจะถอนหายใจโล่งอกไปตามๆกันเมื่อเห็นว่าเป็นเฮอตีแล้วรีบรายงานหลังจากองค์ชายเสด็จไปแล้วอยู่ๆผู้ชายคนนี้ก็ดิ้นไปยากาพวกหม่อมเองไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นคงเรียวรีบไปทูลรายงานองค์ชายเขาดิ้นแรงมากเลยพยากาพวกกระหม่อม 3-4 คนช่วยกันจับอย่างไรก็จับไม่อยู่เพราะสมาธิลดลงระหว่างที่พวกจื้อเยียนออกแรงดิ้นจนเกลียบหลุดพ้นจากการเกาะกลุ่มเล่นเอาพวกองครักษ์ต้องรีบช่วยกันเพิ่มแรงกดเจ้าตัวลงไปใหม่เฮอตีถอนหายใจด้วยความโล่งอกและถามเสียงเย็นพอพิษหมด ฤทธิ์ก็คิดหนีเลย ร่างสูงใหญ่ก้าวสวบไปที่พรมไม้จะสั่งสอนฝ่ายตรงข้ามเข็ดหลาบสักทีแต่พอเห็นสีหน้าของจีเยียนเท่านั้นก็ตกใจจนสะดุ้งพลานร้องเสียงร้องบ้าจึงใครมันบังอาจต่อให้คนตาบอดก็ยังมองออกว่าผู้ชายคนนี้กำลังตกอยู่ในความเจ็บปวดทรมานจนถึงขีดสุดกล้ามเนื้อทุกมัดบนใบหน้าคมคายบิดเกร็งขณะเจ้าตัวดิ้นสุดแรงเกิดจนแทบจะสลัดองครักษ์ร่างกำยำเหล่านั้นหลุดเห็นได้ชัดว่าเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวระหว่างที่กำลังทรมานกับความเจ็บปวด สภาพทุรนทุรายของเจ้าตัวในเวลานี้ทำให้แม้แต่หัวหน้าโจรสลัดที่ไม่มีความเป็นคนสักเท่าใดนักอย่างเฮอตียังจ้องจนตาแทบถลนออกจากเบ้าเขาผลักองครักษ์คนหนึ่งให้ถอยห่างและดึงร่างบนพรมมากอดเอาไว้พวกองครักษ์ที่เหลือเห็นนั้นจึงพากันปล่อยมือออกนึกไม่ถึงว่าเวลาจือเยียนทุรนทุรายแบบนี้จะมีเรี่ยวแรงมากจนน่าจกใจจนถึงขนาดว่าพอเฮอตีเข้ามารับช่วงต่อคนเดียวยังควบคุมเอาไว้ไม่อยู่เพียงอีกไม่กี่อึดใจ จือเหยียนก็ดิ้นหลุดจากวงแขนเขาพุ่งศีรษะเข้าไปหาผนังห้องโดยแรงจือเหยียนองค์ชายแห่งตะลินร้องลั่นด้วยความตื่นตระหนกองครักษ์นายหนึ่งโผตัวเข้าไปบังไว้ได้ทันบุดหวิดแบบเส้นยาแดงฝ่าแปดเส้นยาแดงฝ่าแปดจึงถูกศีรษะจือเหยียนกระแทกจนต้องตัวงอเป็นกุ้งส่งเสียงร้องหนักในคอ เฮอตีรีบกดร่างจือเหยียนไว้แน่นโดยไม่ลังเลเขาเงยหน้าขึ้นเผยให้ดวงตาโชนแสงกล้าวราวกับสัตว์ป่าที่รับบาดเจ็บขณะตะเบงเสียงแหบพร่ามาช่วยกันจับไว้ให้หมด ทุกคนรีบกรูกันเข้าไปกดร่างบนพรมไว้คนละไม้คนละมืออีกครั้งนั่นแหละเฮอตีถึงจะพอปล่อยมือออกเขารีบจับหน้าผากของจือเหยียนอย่างร้อนรนต้องตัวชาวาบมันหล่นลงไปในโพรงน้ำแข็งด้วยสัมผัสได้รับเย็นเฉียบไม่มีความอบอุ่นเลยสักนิดเดียวเขาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายในหมู่โจรสลัดมานับครั้งไม่ถ้วนอาการใจหายใจคว่ำเป็นเพียงความกระตุ้นเร้าอย่างหนึ่งเท่านั้นไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าบนโลกจะมีความน่าสะพรึงกลัวที่สร้างความตื่นตระหนกให้หัวใจได้ขนาดนี้เมื่อทุกคน ช่วยกันกดร่างเอาไว้จริงอยู่ว่าถึงจือเยียนจะสลัดไม่หยุดแต่ก็ยังดิ้นทุรนทุรายอยู่นั่นเองเจ้าตัวสลัดศีรษะไปมาลำคอแอ่นโค้งกล้ามเนื้อบริเวณท้ายทอยเกร็งแน่นจนดูเหมือนจะปริฉีกได้ทุกเวลา ดวงตาทั้งสองข้างเบิกกว้างแม้จะจ้องมองมาที่เฮอตีทว่าในนั้นกลับมีแต่ความว่างเปล่าไร้จุดรวมศูนย์จือเยียนจือเหยียนนี่เจ้าได้ยินข้าหรือไม่พูดอะไรบ้างสิรีบพูดอะไรออกมาเร็วเข้าเฮอตีตะโกนเรียกเสียงทุ้มห้าวลนลานจนทำอะไรไม่ถูกไปชั่วขณะได้แต่ใช้ฝ่ามือช่วยเช็ดเหงื่อบนหน้าผากให้จือเยียนแต่แล้วมือของเขาก็สั่นสะท้านหัวใจเหมือนถูกมีดแทงพอยิ่งเช็ดให้เท่าไรหน้าผากมันก็ยิ่งเปียกชื้นขึ้นเท่านั้นคำว่าหวาดกลัวและปวดใจไม่เคยปรากฏอยู่ในพจนานุกรมของเฮอตีนั้นเขาจึงไม่ตระหนักว่าตอนนี้ตัวเองกำลังทั้งหวาดกลัวและปวดใจไปพร้อมกันและทึกทักเอาว่ามือที่สั่นระริกเป็นเพียงอาการโมโหจนควบคุมตัวเองไม่ได้ ถ้าหากเขาสืบรู้ว่าใครทำเขาจะลงทัณฑ์มันทุกสถานก่อนถึงจะปล่อยให้มันตายรวมไปถึงครอบครัวและเพื่อนฝูงของมันเขาจะสับให้มันเป็นพันเป็นหมื่นชิ้นทีละคนใส่ลงไปในกระทะตั้งน้ำมันเดือดพล่านก่อนจะโยนลงไปในทะเลหน้าไหนการซาและเหลียวเอ๋ยใครบังอาจทำกระเจเยียนของข้ารนหาที่ตายชัดๆแถมยังรนหาทางตายที่น่ากลัวสุดในโลกอีกด้วย จังหวะนั้นเองคงหลิวที่ถูกเจ้านายทิ้งไว้ที่เรือนองค์หญิงช้างหลิวก็รีบกระหืดกระหอบเข้ามาในห้องทุกคนยังคงช่วยกันกดร่างของจือเยียนเอาไว้เหมือนเดิมขณะที่เฮอตีคอยช่วยซับเหงื่อให้ไม่น่าถึงเหมือนถึงจนน่ากลัวของนายเหนือหัวทำให้เขาต้องรีบบอกดูท่าพิษหูยินยาวเย่บอกไว้จะกำเริบแล้วองค์ชายยาถอนพิษละพะเยียค่ะ คำพูดของคนสนิทเป็นเหมือนสายฟ้าที่ผ่าเปรี้ยงลงมากลางสมองมึนตื้อทำให้ตีได้สติทันทีอย่างนี้เองยาถอนพิษเฮอตีตะเบงเสียงลั่นและกระจนพรวดขึ้นมาวิ่งปราดไปเปิดห้องกองเก็บของเบ็ดเตล็ดหรือคนอย่างบ้าคลั่งราวกับพายุไม่นานนักก็หาขวดใบน้อยที่ยินเย้าเย่ให้มาเจอเขาดึงจุกออกมาและเอียงขวดยาลูกกรสีดำเม็ดเล็กเม็ดหนึ่งไหลกลิ้งลงมานอนกลางฝ่ามือเนื้อยาโปร่งใสแวววาวเพียงมองก็รู้ว่าต้องไม่ใช่ยาปกติความจริงนอกจากยาพิษผงหอมหลอมจิตแล้วจือเหยียนยังถูกพิษร้ายแรงชนิดอื่นหูยินเย้าเย่อธิบายเข้าฟังแต่แรกแล้วซ้ำยังมอบยาถอนพิษในส่วนของ1 ปีมาให้ด้วยแต่ว่าหลังจากที่พาจือเหยียนกลับมาที่นี่ฮือตีเห็นว่าในเมื่อเป็นยาถอนพิษในส่วนของ1 ปีอย่างน้อยๆพิษก็น่าจะกำเริบสัก3 เดือนหรือ6 เดือนหลังจากนี้จะให้กินกันไว้ช้าไปสัก 3-4 วันไม่น่าจะเกิดเรื่องนั้นเขาจึงซ่อนขวดยาเอาไว้และทุ่มเทความสนใจทั้งหมดไปกับการคิดว่าจะฉวยโอกาสในครั้งนี้การแกล้งจือเหยียนให้น้ำใจอย่างไรดีดังนั้นตัวการให้จือเหยียนเป็นเช่นนี้ไม่ใช่ใครอื่นหากแต่เป็นองค์ชายแห่งตันหลินผู้มีความคิดลามกอัดแน่นเต็มสมองคนนี้นี่เอง แต่คนอย่างเฮอตีนะหรือจะรู้จักคำว่าสำนึกผิดเขาสั่งให้องครักษ์ปรินน้ำมาให้และถลึงตาเข็นเขี้ยวฟันคนด่าหูยินเย้าเย่ด้วยความโกรธแค้นนึกอยู่แล้วเชียวว่าผู้หญิงชั่วช้าปานนั้นทำเรื่องดีๆกลับให้เขาไม่เป็นแน่ถ้าหากคนของข้าเป็นอะไรขึ้นมาข้าจะไปเผาหมู่บ้านของนางจับตัวนางมาให้ลูกน้องข่มขืนเป็นสิบสิบรอบจากนั้นค่อยส่งไปขายหอคณิกาไม่ใช่แค่นางคนเดียวแม้แต่ลูกชายสาเลของนางข้าจะฆ่าเสียให้ตาย ด่ามาถึงตรงนี้องครักษ์ก็รินน้ำสะอาดมาส่งให้พอดีเฮอตีคว้ามาถือไว้แล้วชะงักไปเมื่อคิดได้ว่ายาถอนพิษมีแค่เม็ดเดียวตอนนี้จือเหยียนคุ้มครั่งไม่ได้สติหากป้อนพลาดน้ำเสียของขึ้นมาจะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เขาปราดไปหาร่างบนพรมนุ่มส่งสัญญาณให้พวกองครักษ์ออกแรงกดมากขึ้นอีกนิดอย่าให้ฝ่ายนั้นสลัดหลุดเป็นไปอันได้เป็นอันขาดจากนั้นก็แงนหน้าส่งยาเข้าปากเคี้ยวจนแลอมน้ำสะอาดไปกลั้วเล็กน้อยโดยมีอารมณ์มาระแวงว่าแท้ที่จริงแล้วยาถอนได้รับจากหูยินยาวเหยียดยิมยาพิษอีกชนิดหรือไม่หลังจากที่คะเนว่า ยากับน้ำน่าจะผสมกันจนกลืนง่ายเขาก็ก้มหน้าประกบริมฝีปากจือเหยียนมีปลายคางฝ่ายนั้นให้แนวฟันไปเยอะออกจากการถ่ายยาในปากให้เล่รีบสังเกตอาการอย่างลุ้นระทึกจนแทบลืมหายใจ ยาถอนพิษออกฤทธิ์วิเศษอย่างน่าอัศจรรย์ใจสมแล้วที่หูยินเย้าเย่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องการใช้พิษยาถอนออกฤทธิ์เห็นทันทีที่ล่วงเข้าคอ คนเจ็บ หลังจากที่ดิ้นทุรนทุรายอย่างคุ้มครั่งจือเยียนผ่อนร่างลงและนอนตัวอ่อนปวกเปียกไร้ซึ่งการคุกคาม เหมือนเรี่ยวแรงในกายถูกดูดออกไปจนหมดสิ้นโดยกระทันหันพวกองครักษ์ช่วยกันกดร่างของจือเยียนมานานสองนาน เพิ่งจะหายใจได้ทั่วท้องก็ตอนนี้อาภรณ์ของแต่ละคนเปียกเหงื่อจนแนบติดแผ่นหลังทุกคนปล่อยมือแล้วยอยกันเดินออกจากห้อง ปล่อยให้องค์ชายผู้สูญเสียการควบคุมตัวจัดการกับเรื่องที่เหลือเพียงคนเดียวจือเยียนจือเหยียนโนตีตระคองกอดร่างเจ้าของชื่อเอาไว้กับอกราวกับเป็นสมบัติล้ำค่าแล้วกระซิบเรียกเบาๆท่านทูตท่านทูต มือใหญ่ลูบหน้าผากนายทหารชีเล๋ยยังคงชื้นเย็นจากเหงื่อเหมือนเก่าลมหายใจหอบสถาน แผ่นอกสะท้อนขึ้นลองดูอ่อนแอเปราะบางอย่างบอกไม่ถูก เพียงแค่กอดเจ้าตัวเอาไว้เช่นนี้หัวใจโนตีก็อ่อนยวบอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนด้วยความรู้สึกสงสารเป็นกำลังเขานึกคนด่าผู้หญิงร้ายกาจมากพิศวงอย่างผู้ยินเย้าเย่อยู่ในใจและผ่านด่าเมารวมไปถึงตระกูลชวนหมิงอ๋องและต้าอ๋องแห่งเฉลย ว่าเป็นพวกสารเลวด้วยกันทั้งก๊กไม่เทียบกันแล้วจือเยียนสามารถรอดพ้นจากคนที่ต่ำช้ายิ่งกว่าเดรัจฉานกลุ่มนั้นมาตกในมือตัวเอง นับว่าบุญพาวาสนาส่งแท้ๆ ถึงอย่างไรเขาก็ไม่เคยใช้พิษกับจือเยียนอย่างมากให้ยาปลุกกำหนัดซ้ำยังมอบความสุขสมและความรักให้อโดฝ่ายนั้นทุกค่ำคืนอีกด้วย อีกครั้งที่เขาสาบานกับเทพเจ้าแห่งท้องทะเลอยู่ในใจนับจากนี้ไปหากใครหน้าไหนกล้าทำผู้ชายของเขาได้รับความทรมานเช่นนี้อีก เขาจะจับมันฉีกเป็นชิ้นๆจะเริ่มจากถึงแขนถึงขาจากนั้นก็แล่เนื้อให้เป็นริ้วๆจับแขวนกับเสากระโดงเรือ คงหลิวออกไปแล้วและปะมือกับเสือหมินที่รีบร้อนวิ่งตามมาฟังข่าวคราวครับบดีนาเสียดายแท้เมื่อครู่นี้องค์หญิงช้างหลิวกำลังจะขอคำชี้แนะจากเหอตีว่าวิธีแก้ปัญหาทางที่สองคืออะไรแต่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเสียก่อนหากเป็นไปได้คุณนางอยากจะเชิญองค์ชายแห่งตันลินไปคุยกันอีกสักรอบ ซือมินถามว่าอาการป่วยของจือเยียนไม่ทราบว่าท่านทูตดีขึ้นบ้างแล้วหรือไม่คำถามของนางคงเลี้ยวมีสีหน้าแปลกๆเขารู้แต่แรกว่านายเหนือหัวยึดติดกับผู้ชายคนนั้นแต่หากไม่เกิดเรื่องในวันนี้ขึ้นคงเลี้ยวก็คงไม่มีทางรู้เลยว่าความยึดติดดังกล่าวรุนแรงถึงขั้นนี้ผู้ชายที่สามารถเด็ดชีวิตคนนับพัน ได้โดยไม่สะทกสะท้านเช่นองค์ชายของเขากลับลนลานจนขาดสติโดยสิ้นเชิงไม่เหมือนแมลงวันตาบอดไม่เห็นอาการของจือเยียนโดยสิ้นเชิงหากเป็นยามปกติต่อให้องค์ชายใช้ตาตุ่มคิดก็ยังต้องคิดออกภายในวินาทีเดียวว่าผู้หญิงเยาเย่เคยเตือนเรื่องพิษกำเริบเอาไว้แต่ไกลเลยจากคาดคิดองค์ชายผู้เหี้ยมหาญ ผู้ที่ถูกแม้ถูกแทงเป็นแผลเลือดไหลอาบก็ยังยืนหัวเราะอย่างเบิกบานกรับสมองตันตื้อไปทันทีได้เห็นผู้ชายคนนั้นดิ้นทุรนทุราย สวรรค์หากเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นระหว่างการสู้รบอันดุเดือดของเหล่าโจรสลัดคงเลี้ยวไม่กล้าคิดต่อ ซือหมินรบเร้าอยู่สองสามครั้งคงหลิวจึงจำต้องบากหน้าไปบอกนายเหนือหัวว่าองค์หญิงช้างเรียกรอฟังข่าวอย่างกระวนกระวายโดยหยุดรายงานอยู่หน้าประตูทูลองค์ชายองค์หญิงฉางหลิวพูดยังไม่ทันจบประโยคเสียงตวาดกร้าวดังมาจากข้างในก็ทำให้คงหลิวซือหมินสะดุ้งย้องบอกให้นางไสหัวไป ต้าอ๋องแห่งเจ้าเป่ยไม่ใช่พ่อข้าเสียหน่อยจะเป็นหรือตายแล้วเกี่ยวอะไรกับข้าด้วยนี่ข้ายังไม่ได้คิดบัญชีกับนางนะหากไม่เป็นเพราะนางเรียกข้าออกไปกลางดึกกลางเดือนทำให้ข้าต้องอยู่ห่างกายจือเหยียนแล้วแล้วก็จือเหยียนจะเป็นเช่นนี้หรือไปบอกให้ผู้หญิงคนนั้นเตรียมใจไว้ได้เลยเสียงตวาดของเฮอตีไม่เพียงแต่จะไล่ตัววุ่นวายออกไปยังทำให้ร่างในอ้อมกอดเริ่มรู้สึกตัวอีกด้วยอาการขยับตัวเล็กน้อยของร่างในวงแขนที่รู้สึกได้ทำให้เฮอตีเคร่งเครียดขึ้นมาทันทีรีบสังเกตสีหน้าเจ้าตัวนี่ฟื้นแล้วหรือเขาแนบริมฝีปากลงบนแก้มและซูบลงไปเล็กน้อยของคนเจ็บเพื่อวัดอุณหภูมิแล้วกระชับวงแขนแน่นเข้าพลางจับตามองความเคลื่อนไหวของฝ่ายนั้นเสียชาติเกิดได้เปลืองเปล่าแท้ๆที่ผู้ชายคนนี้ถือกำเนิดในราชวงศ์เฮอตีมีสันดานโจรสลัดติดตัวมาตั้งแต่เกิดและสามารถเปลี่ยนอารมณ์ได้อย่างรวดเร็วราวกับเป็นคนละคนทั้งที่เมื่อครู่ใจยังอ่อนด้วยความสงสารแต่พอเห็นจีเยียนเริ่มขยับตัวได้ท่าทางเหมือนว่าพิษของผงหอมร้อนจิตที่อยู่ในกายแต่แรกจะสลายไปบ้างแล้วแต่เฮอตีก็รีบรัดวงแขนเข้าหากันเป็นอันดับแรกเพิ่มพันธนาการให้แน่นหนาเหยียจะได้ไม่มีโอกาสดิ้น ฮูหยินเหยาเย่มีชื่อเสียงเลื่องลือด้านการใช้พิษนั้นยาพิษของนางจึงไม่ใช่เรื่องเล่นๆช่วงที่ผ่านมาจือเหยียนถูกเฮอตีรังแกตลอดประกอบกับเมื่อครู่ยังทรมานเหมือนตกนรกแม้ว่าจะถอนพิษได้แล้วแต่ก็ยังอ่อนแรงไปทั้งตัวอยู่ดี วงแขนแข็งแกร่งที่กอดรัดอย่างแน่นหนาทำให้เขาส่งเสียงครางสลึมสลือด้วยความเจ็บเสียงคราครั้งนี้ไม่เหมือนกับทุกทีว่ามันฟังดูอ่อนแอเหลือแสนกระตุ้มต่อมสงสารให้ถึงขีดสุดเปรียบได้ดังสาวพรหมจรรย์ผู้มีความประพฤติเรียบร้อยถูกเปลื้องผ้าออกยืนตัวสั่นระริกตรงหน้าผู้ชายมากตัณหาเห็นแล้วชวนให้ย่ำยีเฮอตีชะงักกึกหัวใจเต้นแรง เขาเป็นคนนิสัยเสียจนไม่รู้จะเสียอย่างไรอยู่แล้วจึงได้แกล้งรัดแขนเข้าหากันให้แน่นขึ้นเพื่อที่ได้ฟังเสียงครางที่ไพเราะจนแทบทำให้ขึ้นสวรรค์ได้อีกครั้งจือเยียนที่ยังไม่ฟื้นเต็มตารู้สึกอึดอัดราวกับกำลังถูกบดขยี้ให้เป็นชิ้นๆจนต้องร้องครางออกมาด้วยความเจ็บปวด คิ้วเข้มตรงนี้บ่งบอกความเย่อหยิ่งของเจ้าตัวเป็นเนืองนิดขมวดเข้าหากันเล็กน้อยเหมือนคนกำลังฝันร้ายดวงตาทั้งสองข้างปิดแน่นขณะที่ขยับคอไปมากับอกของเฮอตีประหนึ่งจะดิ้นรนหากคนปกติธรรมดาทั่วไปเห็นอาการ หมุนหัวคิ้วและการขยับตัวกระสับกระส่ายเช่นนี้เขาจะต้องเข้าใจในทันทีว่าจือเหยียนร่างกายอ่อนแอแถมยังกำลังรู้สึกทรมานดังนั้นยิ่งต้องปฏิบัติให้นุ่มนวลกว่าเก่าแต่เฮอตีไม่ใช่คนปกติธรรมดาตรงข้ามเขาคือหัวหน้าโจรสลัดที่ต่ำช้าเลวทรามทำเรื่องเย็นชามาแล้วทุกอย่างเย่อหยิ่งจองหองถือว่าการสร้างความพอใจให้ตัวเองเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในโลกทว่าบังเอิญสวมหัวโขนองค์ชายเท่านั้นเพราะเหตุนี้สำหรับเฮอตีแล้วทุกความเคลื่อนไหวของจือเหยียนไม่ว่าเป็นเสียงกลางเร้าอารมณ์หัวคิ้วขมวดมุ่นชวนปลุกปั่นและการขยับตัวเสียดสีอันยั่วยุสามารถตีความหมายได้เพียงอย่างเดียวเบ็ดล่อเหยื่อดังนั้นองค์ชายผู้ยิ่งใหญ่แห่งตันหลิงจึงกลายเป็นจระเข้แสนเชื่องที่โผล่เข้ามาฮุบเบ็ดเสียเองเจ้าตัวก้มหน้าลงบทขยี้ริมฝีปากซีดขาวที่แสนกระตุ้นเร้าอย่างไม่พูดพร่ำทำเพลงและบีบปลายคางฝ่ายตรงข้ามให้เผยอริมฝีปากออกจนสำเร็จสอดลิ้นเข้าไปอย่างจาบจ้วมลมเลียวแนวฟันปลายลิ้นหอมหวานตลอดจนถึงโคนลิ้นของทูตหนุ่มที่กำลังหลับไหลประหนึ่งว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้เป็นสมบัติในครอบครองของตนระหว่างที่หาความสุขข้างบนข้างล่างก็ไม่ยอมอยู่เฉยเขาใช้แขนรัดร่างจือเหยียนไว้กับแผ่นอกแนบแน่น สอดมือเข้าไปในขอบกางเกงฝ่ายนั้นกอบกุมอวัยวะอ่อนนุ่มซึ่งบัดนี้ตนเองคุ้นมือกระทั่งรอยหยักย่นทุกตารางนิ้วได้นวดเคล้นโดยแรงเจอแบบนี้ต่อยเขาตายยังต้องฟื้นขึ้นมาอยู่ดี จือเหยียนอ่อนเปรี้ยเพลียแรงแขนขาปวกเปียกไปหมดสมองหนัก อึ้งมึนงงแต่ถูกแกล้งจนฝืนเขาค่อยปรือตาขึ้นมาและต้องชะงักค้างไปทันที พลางกัดฟันคำรามเจ้าออกไปนะทันทีที่พูดประโยคสั้นๆแค่ไม่กี่พยางค์น้ำเสียงแหบพร่าขนาดนั้นหากแต่ดวงตาสีดำสนิทคงความแข็งกร้าวและหยิ่งทะนงไว้ได้เหมือนเก่าส่งผลให้เพลิงโทสะวายร้ายที่ ปะทุอยู่ในหัวใจลุกโชนกลายเป็นเปลวไฟชั่วช่วงในพริบตา เฮอตีหัวเราะเสียงต่ำๆถ้าหากข้าออกไปแล้วจะทำให้ท่านทูตมีความสุขได้อย่างไรกันเล่าดูสินี่เจ้ามีความสุขจนฟื้นขึ้นมาเลยไม่ใช่หรือพูดพลางขยับปลายนิ้วบดกลึงอวัยวะอ่อนนุ่มที่จะทำให้จือเหยียนผู้แข็งแกร่งพังทลายได้ง่ายที่สุดยากที่จะเห็นท่าทางทรมานในยามที่ฝ่ายนั้นปลดปล่อย ไม่ยากอยากที่จะเห็นท่าทางทรมานในยามที่ฝ่ายนั้นปลดปล่อยใส่ฝ่ามือของตนเองเหลือเกินแต่เฮอตีก็ได้แค่ฟันเท่านั้นเขาไม่รู้จักสุขใจคิดว่าจื้อเหยียนในเวลานี้อ่อนเพลียแค่ไหนไม่มีทางปลุกเร้าความต้องการขึ้นมาเช่นปกติได้ ต่อให้มีชั้นเชิงยอดเยี่ยมสักเพียงไหนก็เปล่าประโยชน์เขากอดรัดร่างที่ดิ้นกุกกรากไว้แน่นเหมือนนกอินทรีขยุ่มลูกไก่ขณะใช้มือหยอกเย้าอยู่สักพักว่าส่วนอ่อมนุ่มก็ยังไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงใดๆจนหัวตีผู้เอาแต่ใจชักจะหงุดหงิดและเค้นหัวเราะเสียงเย็นกล้าลองดีกับข้ารนหาที่เสียแล้วองค์ชายเห็นตันลิ้นส่งเสียงเรียกลูกน้องคนสนิทเข้ามาข้างในและสั่งไปหาขวดอีกใบของยินเย้าเหย่มอบให้จากกล่องใส่ของ คงนิ้วค้นกุกกักอยู่พักเดียวหาของที่ต้องการพบก่อนจะนำขวดใบส่งให้เจ้านายดูองค์ชายใบนี้ใช่หรือไม่พยักกะใช่ใบนี้แหละเฮอตีพยักหน้าก่อนจะบีบปลายคางของจือเหยียนให้แหงนหน้าบังคับฝ่ายนั้นมองตัวเองจากนั้นคลี่ยิ้มชั่วร้ายตอนที่ฮูหยินเย้าเหย่มอบของสนีให้ข้าท่านทูตก็อยู่ด้วย พวกพ้องของเจ้าขายเจ้าเองนะไม่เกี่ยวอะไรกับข้าเพลาท่านทูตอ้อนวอนดังๆให้ข้าครอบครองเจ้าก็อย่ากล่าวหาคนผิดลา ขวดที่เห็นอยู่ตรงหน้าจือเหยียนนึกกลดาโคตรเง่าสักราชเฮอตีกับฮูหยินเย้าเหย่อยู่ในใจเขารู้ดีว่าเฮอตีพลเหี้ยมโหดอำมหิตพูดจริงทำจริงส่วนยาฮูหยินเย้าเหย่ก็สามารถทำให้คนทรมานจนแทบตายทั้งเป็นได้ เพราะเมื่อครู่เพิ่งจะผ่านขุมนรกมาหมาดๆหัวใจของจือเยียนจะหดเกร็งไปทั้งดวงไม่คิดถึงรสชาติเจ็บปวดสาหัสจนทำให้เขาอยากมากกว่าอยู่ตายอยากตายมากกว่าอยู่ก่อนจะกัดฟันแน่นพร้อมหลับตาลงแล้วสะบัดหน้าไปอีกทางท่าทางฉะนั้นบ่งบอกเฮอตีได้อย่างชัดเจนว่าชายผู้แข็งแกร่งคนนี้เริ่มเกิดความหวาดกลัวแต่ขณะนิสัยแข็งแกร่งราวกับเหล็กกล้าก็ยังบังคับให้เจ้าตัวก้มหัว เจ้าตัวยอมก้มหัวเขาเห็นแล้วปั่นป่วนว้าวุ่นอยู่ในใจมันมีอะไรบางอย่างพลิกกลับไปกลับมาอยู่ในนั้น หัวหน้าใหญ่ที่มีอำนาจเหนือเหล่าโจรสลัดทั้งมวลในน่านทะเลตันหลินหัวหน้าใหญ่ผู้สามารถฆ่าคนได้โดยไม่ลังเลกลับมีวันที่เกิดความสับสนขึ้นในใจสับสนอย่างมากเสียด้วย ใจหนึ่งนับถือความใจแข็งของผู้ชายคนนี้คนเช่นจือเยียนนั้นต่อกันหน้ากันในสนามรบทั่วไปก็ควรค่าจะมอบความนับถือให้อย่างใจจริงอยู่ดีส่วนอีกใจหนึ่งคือความหวามไหวนึกชังสายตาของฝ่ายนั้นได้เบือนหนีไปจากตัวเองจนอดไม่ได้ที่คิดจะหยบทขยี้อีกครั้งย่ำยีเสียให้สาแก่อารมณ์เฮอตีสับสนให้ตัวเองได้เพียงแค่ครู่เดียวความหงุดหงิดก็เข้ามาแทนที่จนเขาฮึดฮัดขัดใจไปทุกอย่างเจ้าตัวแค้นเสียงฮึกขึ้นจมูกอย่างเย็นชาพรางคิดในใจจะสนใจอะไรให้มากความเล่าไว้ให้เขามีความสุขก่อนและค่อยว่ากันอีกที เมื่อตัดสินใจแล้วก็รีบหันไปสั่งกงนิ้วโดยไม่ลังเลอีกเจ้าเอายานั้นเดิมดีเขาต้องใจจะสั่งคนที่ส่งยามาให้แต่แล้วก็ผ่านนึกว่าคนที่ปรุงยาปลุกกำหนัดนี้ก็ขึ้นมาก็คือผู้หญิงประหลาดอย่างฮูหยินเย้าเหย่ไม่รู้จะมีอะไรแอบซ่อนอยู่หรือไม่ถ้าหากตัวยา ออกฤทธิ์ในทางลบและเกิดอะไรกับจือเยียนที่แสนรักของเขาย่อมไม่เป็นผลดีดังนั้นจึงกลับคำกลางอากาศโดยพูดต่อไปว่า เอายานั้นไปทดสอบดูก่อนว่าได้ผลดีหรือไม่พยาคาหลายปีของการรับใช้คงหลิวไม่ได้อยู่กับเฮอตีแบบทำงานไปวันๆเขาเข้าใจได้ทันทีว่าเจ้านายต้องการให้สุ่มจับใครมาสักคนเพื่อทดสอบสรรพคุณของยาจึงได้พยักหน้ารับคำสั่งก่อนจะถามขึ้นองค์ชายยานี้ใช้ภายในหรือภายนอกพยาค่ะ ผู้เป็นนายเค้นเสียงขึ้นจมูก ข้าหากข้ารู้ยังจะร้องให้เจ้าไปทดสอบอีกทำไมนางยาวเย่นั่นอธิบายไม่ละเอียดเอาเสียเลยให้ยามาทักทีต้องใช้อย่างไรก็ไม่ยอมบอกผู้หญิงบ้าๆพูดมาถึงตรงนี้ก็นึกออกว่าที่เมื่อครู่จือเยียนเกิดอาการพิษกำเริบก็เป็นความผิดของยินเย้าเย่ทั้งนั้นที่ไม่ยอมบอกให้ละเอียดว่าพิษจะกำเริบเมื่อใดคิดแล้วก็ต้องกลด่านางอยู่ในใจอีกเป็นพรวนก่อนจะโบกมือให้คงหลิว เจ้าออกไปจับผู้ชายตามถนนมาสักสองคน คนหนึ่งให้กินอีกคนหนึ่งให้ทา เท่านี้ก็รู้เรื่องแล้วไม่ใช่เรื่องแล้วจำไว้ด้วยล่ะว่าต้องหาคนที่ดูสุขุมเรียบร้อยเข้าไว้ไม่อย่างนั้น เกิดไปหาพวกเพศยาที่เกิดอารมณ์ได้โดยไม่ต้องพึ่งยาปลุกกำหนัดมาก็ดูไม่ออกกันพอดีว่ามีผลอย่างไร คงหลิวเองก็เป็นโจรสลัดเลือดเย็นไม่ต่างกับเฮอตีนั้นจึงไม่รู้สึกระอายแต่อย่างใดต้องไปฉุดคร่าชาวบ้านเจ้าตัวรับคำสั่งอีกครั้งก่อนจะถือขวดยาเดินออกไปทำงานทันทีในห้องเหลือแต่เพียงพวกเขาสองคนเฮอตีเอนตัวนอนเอกเนกลางหมอนนุ่มบนผืนพรมโดยยังกอดนายทหารชีเล๋ยแนบอกมือที่สอดหายไปในกางเกงอีกฝ่ายถูกชักออกมาแล้วเพราะรู้ว่าอย่างไรก็ทำให้จือเหยียนทั้งจุดสุดยอดไม่ได้ดังนั้นระหว่างที่รอคงเลี้ยวซึ่งออกไปทดสอบสรรพคุณของยากลับมารายงานผล เขาจึงฆ่าเวลาด้วยการลูบไล้ร่างอยู่ในอ้อมอกเล่นเพลินเพลิน อย่าตัดตอนจบนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ